สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูอุ้ยในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูอุ้ยจะนำเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของคำนาม พร้อมกันหรือยังคะ อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ คำนามคืออะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม ถ้ายังไม่รู้เราลองมาดูความหมายของคำนามกันค่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆนั่นเอง เราลองมาดูตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกคนกัน ตัวอย่างเช่น นักเรียน คุณครู คุณพ่อ และคำว่ายายานะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำเหล่านี้เป็นคำนามที่ใช้เรียกคน ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำนามที่ใช้เรียกคนอยู่ในประโยคกัน อย่างเช่นตัวอย่างประโยคบอกว่าฉันวาดรูปคุณพ่อ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าคุณพ่อเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกพืชกันบ้างนะคะ อย่างเช่นคำว่าต้นไม้ ดอกไม้ ผักชี และต้นกล้วย เห็นไหมล่ะคะว่าคำนามเหล่านี้เป็นคำนามที่ใช้เรียกพืช ทีนี้เราลองมาดูประโยคที่มีคำนามที่ใช้เรียกพืชกัน ตัวอย่างประโยคคือ แม่ชอบปลูกดอกไม้ เห็นไหมคะว่าคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าดอกไม้ เป็นคำนามที่ใช้เรียกพืชนั่นเอง ต่อไปเป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์กันบ้าง ตัวอย่างไก่ สิงโต สุนัข ยีราฟ เป็นต้นนะคะ คำนามเหล่านี้เราใช้เรียกสัตว์กันนะคะ ทีนี้เราลองมาดูประโยคที่มีคำนามที่ใช้เรียกสัตว์กันบ้าง ตัวอย่างประโยคก็คือ พี่เลี้ยงสุนัข เห็นไหมคะ คุณครูขีดเส้นใต้คำว่าสุนัข แสดงว่าคำว่าสุนัขเป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์นั่นเอง ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของกันบ้าง คำแรกก็คือคำว่าพัดลม รองเท้า กระเป๋า โทรทัศน์ เห็นไหมล่ะคะว่าคำเหล่านี้เด็กๆใช้พูดหรือใช้สนทนากันอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆอยู่แล้ว แต่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ว่าคำเหล่านี้เป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของอยู่ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคก็คือ พ่อซื้อรองเท้า เห็นไหมคะ คุณครูขีดเส้นใต้ที่คำว่าอะไรคะลูก ใช่แล้วครูขีดเส้นใต้ที่คำว่ารองเท้า คำว่ารองเท้าเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนั่นเอง ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกสถานที่กันบ้าง ไปที่สถานที่แรกกันเลยค่ะ สถานที่แรกก็คือ โรงพยาบาล สถานที่ต่อไปก็คือโรงเรียน สถานที่ต่อไป วัด และสถานที่สุดท้ายก็คือสวนสัตว์ คำเหล่านี้เป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่นะคะ ต่อไปเราลองมาดูประโยคที่มีคำนามที่ใช้เรียกสถานที่อยู่ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ น้องชอบไปโรงเรียน คุณครูขีดเส้นใต้คำว่าอะไรเอ่ย คุณครูขีดเส้นใต้คำว่าโรงเรียน ดังนั้นคำว่าโรงเรียนเป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่นั่นเอง เห็นไหมล่ะคะเด็กๆว่าเรื่องของคำนามไม่ได้ยากอย่างที่เด็กๆคิดเลย เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ผ่านมาแล้ว เราลองมาสรุปเรื่องของคำนามพร้อมๆกันค่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปให้นะคะนำความรู้ที่ได้เรียนรู้จากคลิปนี้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดด้วยนะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ